คันกองเลยพี่น้อง คันกองเลยครับ อู้ อยู่บ่ล่ะพี่น้อง เอาครับ เอา อยู่บ่ล่ะครับ โอ้ ครับพี่น้อง ป๊าดครับผม กินเหี่ยเขียดครับ กินเหี่ยเขียด โอ้โถครับพี่น้อง โอ้โถ โอ้ โอ้ ขึ้นจังไดล่ะครับพี่น้อง เอาขึ้นจังไดล่ะ อุ้ย ครับ ครับ เอาขึ้นจังไดล่ะพี่น้อง อุ้ย ครับผม เอาครับ อุ้ย โอ้ย ครับ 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 โอ้ย ครับพี่น้อง เอาครับผม มีแต้มแล้วครับพี่น้อง มีแต้มแล้ว สวัสดีครับ ช่องสารพรรณชาแนลครับ ครั้งแรกครับที่เฮาพามาหาปักเบ็ดครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับ มาลองเบิ่ง มาเช็คหมายครับ แถวอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายครับพี่น้อง แถวบ้านลุงเนตรครับ ด้วยเขียดอีโม่ครับ กับแมงลิ้นหมาครับพี่น้อง ต้องมาติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ว่าเฮาสิหมานบ่หมานครับ เฮาสิยามเบิ่งรอบแลงนี่ล่ะครับ เฮามาเทสหมายเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ยามมื้อแลงปลาสิกินเบ็ดบ่ ก็ลองมาติดตามเบิ่งครับพี่น้อง เอา เฮาสิมีแต้มให้เบิ่งบ่ ก็ลองมาติดตามเบิ่งครับ เอา เว้าแล้วก็ไป สวัสดีครับ ช่องสารพรรณชาแนลครับ มื้อนี้เฮาสิพาไปลุย
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
มาครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ ปลามันไล่กินปลาน้อยอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ มันสิมีแต้มบ่ครับ เบ็ดเฮาครับ เบ็ดเฮา ประเดิมด้วยเขียดอีโม่เด้อครับพี่น้อง รอบแลงๆครับ รอบแลงๆ อู้ เขียดอีโม่เฮาครับ ครับพี่น้อง ลองมาลุ้นนำกันครับ ลองมาลุ้นนำกัน เอาพอขาจมน้ำเด้อพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอาพอขาเล่นน้ำครับพี่น้อง เอาไปทางพุ้นอีกครับ บัดนี้ครับ มันดิ้นนะครับ หลังแรกพี่น้อง เอาใส่ไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ล่ะครับ รอบแลงๆ ครับ ปลามันก็ตีน้ำอยู่พี่น้อง มันสิมีโตให้เฮาลุ้นบ่ครับ มื้อแลงเฮาสิกู้คืนเมียคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ลองมาติดตามเบิ่งครับ เวลา 2 ชั่วโมงครับพี่น้อง สิมีปลาชาร์จเหยื่อบ่ ลองมาติดตามเบิ่งครับ อ่ะ นี่พี่น้อง หมายงามงามครับ หมายนี่ครับพี่น้อง ลองมาติดตามเบิ่งครับ ลองมาติดตามเบิ่ง เอาเหยื่อแมงลิ้นหมาลองเบิ่งดูพี่น้อง แมงลิ้นหมาครับ นี่ครับ เป็นลำห้วยครับพี่น้อง ปลากะตีน้ำอยู่ต้นทางนั้นครับ รอบแลงๆ เฮาสิมาลองติดตามเบิ่งครับ อู้ หมายนี่อยากฮกจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นเวิ้งน้ำอยู่นี่ครับ นี่ครับ มันเป็นเวิ้งน้ำอยู่นี่ครับพี่น้อง เอา เขียดใส่อีกจักหน่อยครับ เฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดแล้วครับ หมายงามครับพี่น้อง หมายงามครับ โอ้ เขียดเหียครับ เขียดเหีย ดองๆ เลยพี่น้อง โอ้ หมายห้วยงามๆ พี่น้อง หมายห้วยงามๆ นี่ครับพี่น้อง หมายงามๆ ครับ หมายงามๆ หมายนี่เขาติดใส่เขียดอีโมล่องเบิ้งพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีๆครับข้างห้วยครับพี่น้องบรรยากาศดีๆครับ ปลาเขาก็งามๆครับ สิมีปลาติดเบ็ดบ่ล่ะพี่น้องสิมีปลาชาดเหียบ่ลองมาติดตามเบิ้งงามครับพี่น้องไม้งามๆครับ น้ำในหน้าไหลลงครับพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งครับมันสิมีปลาบ่ครับพี่น้อง ครับ ลองเบิ่งดูครับว่าสิมีปลาคอมากินลูกปลาแถวนั้นบ่ครับ นั่นครับพี่น้อง แม่งดินหมาเขาหมดไปละครับพี่น้อง แมงลิ้นหมาครับลองเบิ้งครับไม้นี่ครับ เขียดอีโม่เฮาครับพี่น้อง เขียดที่เฮายั่งครับพี่น้อง เขียดที่เฮายั่งล่ะครับในระหว่างนี้ก็ล่อครับพี่น้อง ในระหว่างนี้ก็ล่อครับล่อ เวลารอก็เล่นเกมรอพี่น้อง เล่นเกมรอเบิ่งจัก2 ชั่วโมงครับ มาติดตามเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าเฮาสิมีโตไปปนบ่ครับพี่น้อง ลองถามเบิ่งจัก2 ชั่วโมงครับ ลองมาติดตามเบิ่งครับว่าเฮาสิได้ปลากลับบ้านบ่ เสียงนกแกหน้าพี่น้องเสียงนกแกหน้า นกแกหน้ากระลายอยู่ครับแถวนี้ครับ เบิ้งแน่ครับพี่น้องภาพบรรยากาศทงหน้างามๆครับเดี๋ยวเบิ้งแน่ครับ บรรยากาศดีๆรอบแรงครับมันสิมีป่าให้พี่ให้น้องชมบ่ล่ะครับ ลองมาติดตามเบิ้งครับ เบิ้งแน่ครับพี่น้องภาพบรรยากาศงามๆครับทงให้ทงหน้าครับพี่น้อง มันสิมีปูมีป่าให้พี่ให้น้องชมบ่ล่ะครับมันสิป่าสิชาติเหือบ่ล่ะยามมื้อแลงลองมาติดตามเบิ่งครับ ชั่วโมงวังหันนั่งเล่นอยู่สนทางก่อไผ่พุ่นพี่น้อง ชั่วโมงที่สองเขาก็มานั่งเล่นอยู่รถนี่ล่ะครับล่อครับมันสิมีป่าติดเบ็ดบ่ ลองมาลุ้นกันครับพี่น้องลองมาลุ้นกัน มันสิมีป่าบ่อันนี้เขากระทาเป็น2 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง ป่ากระสวบอยู่น้ำห้วยนั่นล่ะครับมันสิมีป่าชาติเฮียเขาบ่ เขาสิได้เมียปนบ่ครับพี่น้องลองมาติดตามมั้งครับ รอเขาก็เล่นไปเรื่อยๆล่ะครับพี่น้องรอเวลาครับ มีภาพบรรยากาศงามๆครับ มาครับพี่น้อง ผ่านไป2 ชั่วโมงเรามาล่องเมืองครับมันค่ำแล้วเรามาล่องเมืองครับ มากู้เวทเมียบ้านครับพี่น้อง ไปพี่น้องค่ำแล้วล่ะครับไปยามมานี่ครับไปยาม นี่ครับพี่น้องเขาใส่ไว้หลังนี่โอ้ถือปลาครับพี่น้องถือปลาคอครับถือปลาคอ เบิ้งแน่ครับพี่น้องเบิ้งแน่ อู้ครับผม ขั้นกองเลยพี่น้องขั้นกองเลยครับ อู้อยู่บ่ล่ะพี่น้องอ๋อ ครับเอาอยู่บ่ล่ะครับโอ้ครับพี่น้อง ปอดครับผม กินเหี้ยเฉียดครับกินเหี้ยเฉียด โอ้โถครับพี่น้อง โอ้โถ โอ้ โอ้ขึ้นจังไดล่ะครับพี่น้องเอาขึ้นจังไดล่ะ อุ้ยครับครับ เอาขึ้นจังไดล่ะพี่น้อง อุ้ยครับผม เอาครับ อุ้ย โอ้ยครับครับครับ อุ้ยครับพี่น้อง เอาครับผม มีแต้มแล้วครับพี่น้องมีแต้มแล้ว ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่เด้อครับเด้อ นี่ละครับพี่น้องหลังหนึ่งเขาใส่อยู่นี่ละครับเอาถืออีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ครับพี่น้อง เอาครับผม เอาครับผม เอาครับเอา อุ้ย ครับพี่น้องมามาครับมา เบิ้งแน่ครับเบิ้งแน่ครับใส่สวยครับอันนี้แมงลิ้นหมาครับพี่น้อง เอาครับเอา อุ้ย เอา โอ้เอาครับผม เอาครับพี่น้อง เอามีแต้มมีแต้ม ครับเอาครับพี่น้อง ใส่งามครับแมงลิ้นหมาครับตัวนี้ครับ อุ้ยแมงลิ้นหมาครับพี่น้อง มีแต้มครับมื้อนี้มีแต้มครับสองแต้มแล้วครับพี่น้อง โอ้ อุ้ยนี่ครับ อ่ะ นี่ครับพี่น้องแต้มหนึ่งครับ ตัวนี้บ่ใหญ่เท่าตัวแรกมันได้ครับพี่น้อง ตัวแรกครับนี่ครับตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับตัวสองครับ ตัวนี้กินเหี้ยเขียดพี่น้องตัวนั้นกินแมงลิ้นหมาครับ พร้อมกันกับปลาคอตัวใหญ่เติบเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับเฮากับพานอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อได้ปลาสองตัวครับเฮากู้เบ็ดกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ